สวัสดีค่ะ พวกเรา We are going แต่งตัวแบบนี้นี่จะไปวัดกันอีกแล้วเหรอคะ
เปล่าค่ะ No.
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 เราเบื่อแล้วนะคะวัด วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
ทำขนมไทยค่ะ
ขนมไทยนี่แบบมีความเป็นมายังไงหรือว่าทำไมถึงต้องทำอ่ะ เดี๋ยวเขาไม่ได้จ่ายอ่ะไม่ต้องถือได้ปะ
สปอนเซอร์ค่ะ
ไม่มีสปอนเซอร์ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยต้องเล่าก่อนนะคะว่าขนมไทยเนี่ยมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณพ่อคุณตาคุณทวดคุณปู่คุณยาย
พอเธอ
ค่ะก็ในสมัยก่อนจนถึงสมัยนี้นะคะ ขนมไทยเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะที่ใช้ในการประกอบประเพณีหรือว่างานแต่งงานบวชหรือว่า <laughs> งานต่างๆมากมายเลยนะคะ ซึ่งในการทำขนมไทยเนี่ยก็ต้องมีความปราณีตแล้วก็วิจิตรมากๆเลยค่ะ
ถ้าสมมุติทุกคนทำขนมนะ ถ้าพูดถึงในปัจจุบัน ก็มีบล็อกเกอร์ต่างๆมากมายแต่ถ้าในอดีตก็ต้องนึกถึงท้าวทองกีมานะคะ ก็นึกถึงอะไรบ้างล่ะดิ
ทองหยิบทองหยอด
ฝอยทอง แล้วก็อะไรต่างๆนานาที่ประณีต แต่วัยรุ่นอย่างเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาทำเมนู
วุ้นแปลภาษา
แฮ่ วุ้นกะทิ
ลูกชุบค่ะ
ไปทำกันเลยค่ะทุกคน เราจะทำ วุ้นกะทิลูกชุบนะคะ ส่วนผสมของเราก็มีผงวุ้นค่ะ2ถุงตาอะไรแล้วแต่เพื่อนๆไปหาซื้อกันได้เลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็คือลูกชุบที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ ต่อไปก็คือน้ำตาลทรายนะคะ เราใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็คือสีผสมอาหารค่ะ มีทั้งหมด4สีแล้วก็มีสีผสมอาหารตามธรรมชาตินะคะ ก็คือสีจากใบเตยแล้วก็อัญชันค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ใส่ผงวุ้นไปสัก3ช้อน นะคะเราจะใส่น้ำตาลค่ะใส่ไปเลย นี่ค่ะ ใส่อีกนะคะ ใส่ไปอีก1ถ้วยค่ะ ไม่พอค่ะ เราต้องใส่อีก1ถ้วยนะคะ เพื่อให้เจือจางค่ะ แล้วก็ชิโน่คนเลยค่ะ คนให้ทุกอย่างเนี่ยละเอียดละลายก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟนะคะ ตั้งไว้ให้มันเดือด นะคะหลังจากที่เราต้ม วุ้นให้เดือดแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะผสมสีค่ะ เรามีทั้งหมด4สีนะคะ เราจะแบ่งเป็นชั้นๆค่ะ ใส่2ช้อนนะคะ แล้วก็เจือจางเขา แบบนี้ค่ะ สีเขียว หน่อยนึง ม่วงค่ะ ใส่หน่อยนึง เริ่มอยู่ตัวแล้วไหม
อีกนิดอีกนิดสีม่วงอีกนิด
อีกนิดนะคะ มันเริ่มอยู่ตัวเลยไหม ต่อไปนะคะ เราจะตักวุ้นใส่พิมพ์นะคะโดยใส่ ครึ่งค่ะ ไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย โอเค ค่ะเราก็จะทิ้งให้วุ้นชั้นแรกของเรานะคะพักเซตตัวก่อนนะคะแล้วเราจะทำวุ้นชั้นที่2ต่อไปค่ะ
A few moments later.
เราพักไว้แล้วนะคะเราก็จะใส่ชั้นที่2ต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะทำชั้นวุ้นกะทิกันค่ะเอาวุ้น ผงวุ้นแค่แบบปลายช้อนนะคะ ลงไป แล้วก็กะทิค่ะ
นะคะ
1ถ้วย อันนี้เขาเรียกว่าครึ่งถ้วยตวงนะคะ เราจะใส่ลงไปอีกนิดค่ะชิโนะ นี่ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันแล้วเราก็จะเอาไปตั้งไฟค่ะค่ะเราต้องคนเขาหน่อยนึงนะคะแล้วก็อย่าให้เดือดเกินไปค่ะอันนี้ได้แล้วนะคะทุกคน
กะทินี่ไม่ต้องค่ะเราจะเท
ค่ะเราจะใส่วุ้นกะทิลงไปเลยค่ะหนึ่งเอาชิโนะใส่
เร็วๆค่ะ
ลูกชุบไว้ข้างบนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วนะคะเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้เซ็ตตัวแล้วก็พร้อมทานได้แล้วค่ะ
เรามาเริ่มทำบัวลอยสาคูกันเลยค่ะส่วนผสมก็คือเมล็ดสาคู1ถุงค่ะ
ค่ะแล้วก็กะทินะคะ800กรัมค่ะ
เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ
น้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลมะลินะคะอย่างละ100กรัมค่ะ
แล้วก็น้ำอัญชันธรรมชาตินะคะแล้วก็น้ำอัญชันผสมมะนาวค่ะ อันดับแรกนะคะเราจะแบ่งสาคูนะคะให้เป็น2ถ้วยค่ะเพื่อที่จะแช่น้ำนะคะ
ก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ
หลังจากนี้นะคะเราก็พักเม็ดสาคูนะคะทิ้งไว้ 20 นาทีค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราแช่สาคูสักพักนะคะเราก็จะมาใส่น้ำอัญชันที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก็พักทิ้งไว้นะคะทุกคนนี่ค่ะ
หลังจากที่เราแช่น้ำทิ้งไว้ครบ 20 นาทีแล้วนะคะเราก็กรองน้ำออกค่ะแล้วก็นำเม็ดสาคูนะคะมาปั้นให้เป็นลูกกลมๆค่ะ หลังจากที่เราปั้นเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มในน้ำเดือดค่ะ ค่ะหลังจากที่เม็ดสาคูนะคะลอยขึ้นมาแล้วเราก็ตักไปแช่ในน้ำเย็นค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เปิดไฟอ่อนแล้วก็เทกะทิลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยใส่ใบเตยนะคะเพื่อจะได้กลิ่นที่หอมค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลมะลิลงไปค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็คนนะคะ ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ หลังจากส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะเราก็จะใส่สาคูลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการใส่มะพร้าวอ่อนลงไปเลยค่ะ น่ากินไหมล่ะคะทุกคน
เย้
ในที่สุดเราก็ทำขนมไทยสำเร็จแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วุ้นกะทิของเรานะคะ ก็เสร็จตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาเรามาชิมกันไหมคะ
โอเคค่ะ
เอาค่ะชิโน่กับจอยชิมวุ้นลูกชุบนะคะ
แกต้องชิมด้วยสิ
ได้ได้เดี๋ยวชิมด้วย
นี่นะคะ Yes
ไปกินลูกชุบ
เราจะกินลูกชุบนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ให้กินวุ้นค่ะไม่ได้กินลูกชุบ พอมันกินแล้วโอเคพอต่อไปเราจะมาชิมบัวลอยสาคูกันนะคะ ลูกใหญ่มาก
นะขอน้ำนะ
เนี่ย
ขอชิมขอชิมขอชิม
รอแล้วกันแล้ว
โอ้ยลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
เนี่ย
นี่ค่ะทุกคน
นี่ค่ะทุกคน
อืม
อืม
เหนียว
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นค่ะ กินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ
ฉะนั้นแล้วอย่าหาทำนะคะไปซื้อกินดีกว่าค่ะ
แต่ก็กินได้อยู่นะ
ค่ะสมมติว่าเพื่อนๆแบบมีเวลาว่างอะไรเงี้ย ไม่รู้จะทำอะไรก็ทำขนมกินอยู่ที่บ้านนะคะ เราจะพูดอะไรต่อเนี่ย
ค่ะวันนี้พวกเราทั้งสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สำหรับวันนี้
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
โอ้เจ้า เอ๋ย เคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ ยังมีใคร หา หรือไทยห่วงหา โอ้เจ้า เอ๋ย งามประกายนภา ขอมองไม่ยอมนิทรา ขอชื่นตาให้พี่ชื่นใจ
บ๊ายบายค่ะ